อ่ะกลับมาที่ The Winner Project เห็นว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วยสำหรับ The Winner Project ในครั้งนี้
ถูกต้องครับพี่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งก็
ยี่สิบสองอืม
ใช่ครับความพิเศษก็เอ่อจะมีเยอะแยะมากมายในคอนเสิร์ตนี้ครับผมถ้าเกิดไม่โดนเลื่อนซะก่อนนะ
ครับผม ไม่น่านะ มันไกลนะ
ไม่น่านะเพราะมันน่าจะนานอยู่นะ
มันมันแล้วแล้วอีกอย่างก็คือเมืองทองธานีอ่ะมันไม่ได้อยู่แถวๆนี้
ครับผม ครับผมก็ก็ก็ถ้าจัดสยามคงจะเครียดอยู่นะฮะแต่ถ้าจัด Impact ก็อ่ะมา
อ่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนกันรับรองครับมีความพิเศษเยอะแยะมากมายที่ที่สำคัญคือจะมีทั้ง
อือหืออือหือ
guest นอกค่ายแล้วก็ในค่ายของแฟนเชียซึ่งความพิเศษก็คือเรา
อืมอืมอืม
request เองพี่ซึ่งผมยังตื่นเต้นเลยว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยพี่พี่เขาจะมาให้ไหม
อืมอืมอืม อ้าว ลองลองลองยับยับนิดนึงได้ไหมว่าเป็นบุคคลท่านไหนอะไรอย่างนี้
คือ การที่จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งแล้วก็ได้แสดงความเป็นตัวตนของเรานะถ้าเราจะมี
อืมอืมอืม
guest สักคนหนึ่งคือแบบ มันต้องเป็นอะไรที่เป็นตำนานป่ะพี่
อ่ะเอ้ยโอ้โห
อ่ะ อ่า
อ๋อ
เอาดิ เอาดิ คิดกันไป
อ๋อแล้วแล้วเดี๋ยวนะถ้าเกิดสมมติว่าตุ้ยเป็นร็อกเนี่ยคงต้องเป็นตำนานอะไรที่แบบร็อกแน่ๆแน่นอนนะครับ
คงไม่ใช่สุรพลสมบัติเจริญมาแน่ๆอ้ายไม่ใช่นะฮะซึ่ง
อาจจะไม่ใช่หม่ำจ๊กมก นะ อ่ะก็ขำกันไป
ซึ่งผมก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้าไปลุ้นกันอยู่เหมือนกันว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างซึ่ง
อือฮึ ก็ อ่าครับ
guest ทั้ง หก คนก็ request ของแต่ละคนมา แล้วก็แนวเพลงของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ซึ่งตอนนี้เปิดตัวไปแล้ว สาม คนจากวันแถลงข่าวคราวที่แล้วมาแถลงที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะฮะ
ครับ มีใครบ้าง
เอ่อมีพี่วิทย์
ครับผม
ออฟสุพนัทแล้วก็ผมเปิดมา
อ่าฮะ อ๋อ
สาม ซิงเกิลออฟก็มาลูกทุ่งจ๋าเขาเลย
อือฮึแนวเขานะแนวเขา
นะฮะโจโจะ ต้อนรับสงกรานต์นะฮะโจโจะเขาเลยนะฮะส่วนพี่วิทย์นี่ก็มา
<laughs>
อาร์ แอนด์ บี
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่โหเต้นกระจายอย่างนี้ไป
เคยฟังเคยฟังเคยเจอพี่วิทย์เต้นโอ้โหก็ยังคงเนียนอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ส่วนผมก็เป็นตรงนี้เลยครับ ballad ร็อกมาซัดมา
เป็นเป็นเป็นบาลาดร็อก
แหบแหบซ่านมาเลย
นะฮะ
แต่อีก สามคนก็คือจะเป็นป๊อป
ใช่
เป็นป๊อปเอ่อมีมีมีนัททิว มีนัทศักดาธรแล้วก็
อ่าฮะ แล้วก็ซานี้ก็
ซานี้เนี่ยจะมาแบบ hard hard หน่อย hardcore
ก็ใกล้ๆตุ้ยนิดนึง
ใกล้ๆตุ้ยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยล็อกเหมือนกัน
นะฮะแต่แต่ละคนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็จะมี guest ส่วนตัวเป็นของตัวเอง
ใช่
ซึ่ง request ได้ตามใจฉันเลย
ใช่แล้วก็จะได้ฟังกันสดๆกับซิงเกิลของแต่ละคน
อือฮึอือฮึ
อารมณ์ ครับผม
แล้วก็ความพิเศษอีกไหมมีอะไรอีกในครั้งนี้ไหมที่นอกจากจะเป็นแขกรับเชิญของตัวเองแล้วเนี่ย รูปแบบคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเหรอเอาเหรอ
อันนี้ก็บอกเยอะแล้วนะพี่นะ ผมว่าน่าจะต้องไปตามกันดูแล้วไปหาซื้อบัตรกันเลยพี่
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
ที่ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอมเย้
อ่าฮะดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม
ถูกต้องครับ
ก็ไปจองที่นั่นได้บัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างเอ่ยพอทราบไหม
หลายราคามากเลยครับพี่ สักเท่าไหร่ดีครับ
ประมาณยังยังไม่รู้
เยอะมากนะ แปดร้อยเป็นต้นไป
อ่าแปดร้อยเป็นต้นไปแต่ถือว่าราคาถือว่าคุ้มค่าถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้ไปเจอหรือว่าแขกรับเชิญที่คุณจะได้ไปดูอีกด้วย
จัดกันไป สำหรับใครที่คุ้นเคยกับคอนเสิร์ตของ เอ เอฟ
อืมอืมอืม
นะฮะ ของ True Fantasia มาอยู่ก็
อืมอืม
ก็น่าจะรู้สึกได้ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นอะไรที่โปรเจกต์ใหญ่มากๆซึ่งซึ่งก็อยากให้ลองอยากให้ลองดูทั้งผู้ที่ไม่เคยคุ้นเคยกับ
อืมอืม
เอ เอฟ ก็อยากให้มาลองดูว่า
อืม อืม
พวกเราเป็นยังไงกัน มีความเจริญเติบโตในการทำงานกันอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยซึ่งกับแบบหลายๆ หลายๆซิงเกิลที่น้องๆทำนะเอเอฟ
ครับ
ทั้งหลายก็จะมีบางคนที่ทำเองด้วยอย่างเช่นซานี่อย่างเงี้ยทำเองนะฮะ
อืม อืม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 
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าแสดงความเป็นตัวตนจริงๆอ่ะอย่างกับผมผมก็บอกให้พี่แมวรู้เลยว่าเฮ้ยผมจะเอายังไงผมเป็นยังไงเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ถึงแม้ผมจะอาจไม่ได้แต่งเองหรืออะไรเองก็คือแบบ
อืมอืม
ก็ได้รู้สึกว่าเนี่ยมันคือตุ้ยอะไรเงี้ย
ก็คือประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่คือถ่ายทอดออกมาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เขียนคำพูดลงไปเองแค่นั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือออกมาจากตัวตนของเรา
ถูกต้องครับพี่ แน่นอนครับ
นะฮะฟังดูแล้วน่าสนใจมากผมว่าน้อยคนมากมากแหละที่จะไม่รู้ว่า เอ เอฟ เป็นยังไง
ครับผม
นะฮะมาถึงหกซีซั่นและทุกซีซั่นประสบความสำเร็จทั้งหมดเลย
ครับผม
แต่ละคนก็ก้าวไปสู่แบบแนวทางของตัวเองหมดเลยนะครับให้ตุ้ยฝากอีกนิดนึงก็แล้วกันเกี่ยวกับทั้งซิงเกิลนี้อย่ารักฉันเลยแล้วก็
ครับ
The Winner Project Concert ด้วย
ครับผมก็ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจแล้วกันนะโอ้โหมานี่มาเป็นลูกทุ่งเลยนะ
อ้อมอก นั่นน่ะสิเอาออฟมาซะอย่างนั้นนะครับ
นะ ก็ <laughs> กับอย่ารักฉันเลยนะฮะก็ก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็หาฟังได้ที่
อ่าฮะ
True Music นะครับ .com นะครับเข้าไปโหลดกันได้สอง
อือหืออือหือ
สอง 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 สี่ตัวนะแล้วก็ผู้ชื่อเพลงผมก็จะมีเพลงผมไว้เป็นครอบครองนะฮะ
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ทางช่อง True นะครับ
อ๋อมี เอ็มวีแล้วด้วยดูดูได้ดูแล้วเหมือนกัน
ครับผมแน่นอน แน่นอนครับอันนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอเลี้ยวไปเรื่องละครแล้วกัน
นะครับ ได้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 
เจอผมที่ช่องสามได้ตลอดนะ <laughs> ฝากไว้ด้วยครับ
<laughs>
The Winner Project ครับผม
แหมนะฮะยังไงก็อย่าพลาดย้ำคอนเสิร์ต ยี่สิบสองพฤษภา
ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้ครับ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
ถ้าไม่โดนเลื่อน
ครับไม่โดนเลื่อนนะ
หวังว่าอย่าไปโดนเลื่อนเลยเนาะ
<laughs> อย่าเลื่อนนะ
คงไม่เลื่อนหรอกไกลขนาดนั้นตามกันไปก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
<laughs> ครับ ไกลๆนะ <laughs> ครับผม <laughs> พี่ใกล้มาแล้ว
นะ นั่นน่ะสิเขาเขาอาจจะไม่ฟังเราหรอกเขาไปฟังอะไรกันก็ไม่รู้
เขาไม่ฟังนะโอเคครับ
<laughs> ผมก็หาเรื่องเนาะโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณตุ้ยมากๆนะครับแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าถ้ามีซิงเกิลที่สองซึ่งจริงๆถ้าเกิดคนที่ชอบแนวร็อกหรือว่าชื่นชอบตุ้ยชื่นชอบพี่แมวอยู่แล้ว
ยินดีครับพี่ ครับผม
ต้องน่าติดตามมากๆนะครับ
ยินดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งมาให้ฟังกันครับ
มาได้เลยนะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวผมส่งท้ายอีกรอบนึงก็แล้วกันกับอย่ารักฉันเลยไปติดตามฟังได้แล้วถ้าเกิดว่างต้องว่างสิไปดูคอนเสิร์ตกันด้วยก็แล้วกัน
ครับ ครับ ครับผมครับผม
กับ The Winner Project วันนี้ขอบคุณตุ้ยมากๆครับ
ยินดีครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ